ท่านโมฆราชถามพระพุทธเจ้านะ ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เราจะมองเราจะตามเห็นโลกอย่างไร มัจจุราชจึงมองไม่เห็น เนี่ยแค่ฟังคำถามนะพวกเราก็งงแล้ว เนี่ยพราหมณ์พาวลีเก่งจริงๆนะ ตั้งคำถามให้ลูกศิษย์มาถามลูกศิษย์ได้คำตอบลูกศิษย์เป็นพระอรหันต์ได้ เก่งมากเลย นี่ท่านตัวท่านแก่มากท่านมา ด้วยตัวเองไม่ไหว เลยส่งลูกศิษย์มาถาม บุคคลเห็นโลกนะอย่างไร มัจจุราชจึงมองไม่เห็น พระเจ้าตอบว่า บุคคลเห็นโลกเป็นความว่าง มัจจุราชจะมองไม่เห็น ตรงที่มัจจุราชไม่เห็นนั่นคือสภาวะที่พ้น จากความเกิดแก่เจ็บตายสิ้นเชิงนั้น งั้นคนที่มัจจุราชมองไม่เห็นเนี่ย คือพระอรหันต์นั่นแหละ พระอรหันต์เห็นโลกเป็นยังไง เห็นโลกว่าง เห็น ไม่ได้คิดให้โลกว่าง ไม่ได้น้อมจิต ให้เชื่อว่าโลกว่าง ไม่ได้น้อมจิตจงใจเห็นว่าโลกว่าง นะแต่เห็นเฉยๆว่าโลกว่าง ทำยังไงเราจะเห็นโลกว่างนะ เราก็เจริญวิปัสสนากรรมฐานนั่นแหละ เรียนรู้รูปธรรมนามธรรมทั้งหลาย สติระลึกรู้รูป จิตตั้งมั่น ปัญญาก็จะเกิด รูปนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา สติระลึกรู้นามนะด้วยจิตที่ตั้งมั่น ก็จะเห็นนามธรรมทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา สิ่งที่เรียกว่าโลก ก็คือรูปนาม นะ ไม่ใช่แค่โลกข้างนอกอย่างนี้ สิ่งที่เรียกว่าโลกคือรูปธรรมกับนามธรรม ถ้าเราเห็นรูปธรรมก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ นามธรรมก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ จิตมันก็จะสลัด คืน รูปธรรมนามธรรมให้โลกไป หมดความยึดถือ หมดความยึดถือแล้วคราวนี้มันจะเห็นโลกเนี่ยว่าง